สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำคุกกี้กันนะคะ ซึ่งคุกกี้เนี่ยเราไปได้ช็อกโกแลตพรีเมียมมา อันนี้มันเป็นถุงละประมาณ 160 กว่าบาทนะคะ แล้วเราก็มาผสมในคุกกี้ช็อกโกแลตเป็นยังไงตามมา
เริ่มจากการตีเนยกับน้ำตาลก่อนนะคะ โดยเราจะตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ค่อยๆตีค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมแป้ง เติมกลิ่นนะคะ แล้วก็ผงฟูลงไปค่ะ ลืมบอกค่ะ อย่าลืมร่อนแป้งก่อนจะเติมลงไปนะทุกคน แล้วก็ตีจนเข้ากันสวยแบบนี้เลยนะคะ สังเกตว่าเนื้อมันจะค่อนข้างแบบ ร่วนๆนะคะ ร่วนๆคือปั้นได้นะคะ อันนี้คือเนื้อคุกกี้มันจะมีความปั้นได้ มันต้องปั้นได้นะทุกคน จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะแรปหรือว่าเอาอะไรสักอย่างคลุมก็ได้เข้าตู้เย็นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาออกมาแล้วก็เติม